มากันอีกแล้วใน EP ที่ 3 หาสุดยอด combo นะครับ ว่าใครจะเป็นคนชนะไป ตัวแรกดรานบัสเตอร์ 560 บิดโลลัส ตัวที่ 2 Hellhammer 960 บิดแฟลต ตัวที่ 3 Phoenix Wing 760 บิดลัส 770 ไม่มีโลลัสก็หมดแล้ว ตัวที่ 4 Impact Drake 960 บิดเลเวล ตัวที่ 5 วาน 360 บิดพอยต์ไม่มีใส่เกียร์พอยต์ตัวที่ 6 Night Mail 560 Needle 560 ใส่ไปแล้วใส่ 570 ไป Hellhammer โดนทำ over ออกไปครับ ต่อด้วย Phoenix Wing รอบนี้ดานบัสเตอร์แพ้ spin ไปครับ ต่อมาเจอกับ Impact Drake Phoenix Wing แพ้ spin ครับ ต่อมาถึงคิววานแล้ว เรียบร้อย Impact Drake Over ครับ ต่อมาเป็นคิวของ Night Mail Night Mail ได้ burst ออกไปก่อนนะครับ วานจึงชนะในรอบนี้ไป คนที่ชนะต้องมาเจอกับตัวพิเศษของผมนะครับโกเลมล็อก 480 บิตนิดเดิล สุดท้ายแล้ววานก็ over ออกไปเองนะครับ เป็นไง ผู้ชนะในครั้งนี้ก็คือตัวผมเอง